เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เวลา สิบหก นาฬิกา ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย กรุงเทพมหานคร คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ได้ถวายแจกันดอกไม้จำนวนสองแจกันในนามวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ณ โต๊ะด้านหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา จากนั้นคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกายได้ร่วมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันค่ะ